ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2563 หรือปี 2020 สำหรับประเด็นสาระในส่วนของลำไยที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คงเป็นประเด็นเรื่องของการพัฒนาผลของลำไย คือถ้าเราจะนับอายุของการพัฒนาผลนั้น ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรก็จะพูดถึงว่า2 เดือนหลังจากทำสาร พอเราทำสารไปได้ 30 วัน หรือโดยประมาณเขาก็ออกดอกเสร็จ ดอกบานเสร็จก็จะน่าจะอยู่หลังทำสารประมาณ 2 เดือน แต่ถ้าเราจะนับให้มันถูกต้องจริงๆ คือเราจะไปกำหนดตรงนั้นไม่ได้ เราก็นับว่าหลังจากดอกบานจะแบ่งออกเป็น 4 ระยะ คือเดือนที่ 1 เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 และเดือนที่ 4 เท่ากับว่า ระยะผลเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ 4 เดือน ระยะเวลาทำสารก็อยู่ประมาณ 2 เดือนครึ่งโดยประมาณ เพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันทั้งหมดแล้ว ระยะเวลาการ พัฒนาหลังจากทำสารก็คือประมาณ 6 เดือนครึ่ง โดยประมาณ ลำไยก็จะเก็บเกี่ยว แต่ถ้าเป็นในกรณีลำไยที่ทำสารแล้วผ่านฤดูหนาว ก็คือ ชุดสิงหา ก็จะต้องมีระยะเวลาที่เลื่อนออกไปอาจจะเป็น 7 เดือน หรือ 7 เดือน 10 วันก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่สภาพอากาศ ดังนั้นในส่วนของสาระที่ผมจะอธิบายวันนี้เป็นระยะหลังจากดอกบานเท่านั้น จะได้เข้าใจง่ายๆ ในระยะหลังจากดอกบานเนี่ยเราได้อธิบายสาระความรู้มาแล้ว เราก็จะมาสู่เดือนที่ 1 เดือนที่ 1 เป็นระยะที่เราจะต้องช่วยให้ผลอ่อนมีการพัฒนา นั่นคือหลักที่ 1 หลักที่ 2 คือป้องกันการหลุดร่วง และหลักที่ 3 ก็คือการป้องกันศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนอน หรือจะเป็นในส่วนของเพลี้ยไฟ หรือในเรื่องของกลุ่มเชื้อรา ในเดือนที่1นะครับ หลังจากที่ลำไยติดผลแล้วก็เราจะเห็นการพัฒนาช้า การพัฒนาช้าของเขาตรงนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าเขาจะต้องรอให้กระบวนการภายในเมล็ด ได้ดำเนินการสร้างเมล็ดขึ้นมา ดังนั้นปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ในการพัฒนาผลในเดือนที่1ก็จะต้องเป็นในส่วนของการกระตุ้นการพัฒนาผลจะเป็นกลุ่มสาหร่ายกลุ่ม amino acid หรือจะเป็นสาหร่ายบวก amino acid เช่น TK Booster Speed Boom Senegon 2000 อันนี้คือกลุ่มที่จะไปช่วยพัฒนาผลรวมถึง ตัวที่จะช่วยได้ทุกอย่าง ทั้งการพัฒนาผลทั้งการป้องกันการหลุดร่วงการกระตุ้นการต่อสู้กับดินฟ้าอากาศก็จะเป็นอะโทนิก ส่วนกรณีของการป้องกันการหลุดร่วงนั้นก็จะเป็นในส่วนของธาตุแคลเซียม แคลเซียมนั้นก็จะเป็นในส่วนของแคลเซียมที่มีความเข้มข้น 40% เช่นโมฟลุตโมโนแคลแคล40 พลังงานถ้าหากว่าในกรณีของพลังงานก็จะเป็นกลุ่ม amino acid amino acid ได้แก่อย่างเช่นอะมิโนแท็กเทนเนอร์นะครับ โซมินันแคลแมกอะมินอนหรือไซฟามิน BK อันนี้จะเป็นตัวที่จะไปช่วยการป้องกันการหลุดร่วง ต่อมานะครับการที่เราจะใช้ปัจจัยเหล่านี้ให้เต็มประสิทธิภาพก็จะต้องเป็นเรื่องของ ไนโตรเจนอาจจะเป็นยูเรียก็ได้คือ 4600 ชนิดพ่นหรือปุ๋ยสูตรเสมอหรือสูตรโตน่าสูงจะให้เป็นไฮพาวเวอร์สูตร15ไบโอเมอร์สูตร20มามีโกรสูตร21เทอราฟิกอะกรีเมลปุ๋ยน้ำเหลววิสตา อันนี้เราก็จะให้ไปได้ทั้งหมด ส่วนกรณีของกลุ่มเชื้อราที่เราควรจะต้องระวังก็จะเป็นเรื่องของเบลคุดบวกกับคาเบนดาซิม หรืออาจจะเป็นพาบินของเจียไตหรืออาจจะเป็นกลุ่มเชื้อราต่างๆเช่นนาติโวของไบเออร์ เสร็จแล้วเราก็จะผ่านเดือนที่1ไป เดือนที่1เราจะเห็นการพัฒนาผลค่อนข้างจะช้าแต่พอหลังจากผ่านเดือนที่1ไปแล้วปัญหาต่างๆก็เริ่มที่จะคลี่คลายผลของลำไยก็ย่างเข้าสู่เดือนที่2ในเดือนที่2นั้นก็จะมีลักษณะการพัฒนาของเมล็ดโตขึ้นมาอาจจะเป็นในส่วนของถั่วจากถั่วลิสงจากถั่วเขียวมาเป็นถั่วลิสง ในระยะนี้เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงครับถ้าในสภาพการพัฒนาผลเร็ว มีความสมบูรณ์ดีผลลำไยในเดือนที่2ก็จะเป็นสีเขียวสดใสยังเป็นสีเขียวสดใสอยู่ แต่ถ้าเราไปเริ่มพบว่าผลของสีผิวลำไยที่ผลมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มที่จะเปลี่ยนเขียวมาเป็นน้ำตาลเป็นไคลน้ำตาล ตรงนี้บอกให้เรารู้แล้วนะครับว่า สิ่งที่เราบริหารจัดการมานั้นยังไม่ดีพอ ในเดือนที่2นี้อาจจะมีภาวะของผลหลุดร่วงด้วย คือการสลัดผลของลำไยเนี่ยจะมี2ระยะระยะที่1คือเดือนที่1หลังจากติดผล ระยะที่2ก็คือตอนขนาดถั่วลิสงจะมีอาการสลัดผลถ้าหากว่าการบริหารดูแลจัดการเรายังไม่ดีพอ เราก็ต้องติดตามดูอาการตรงนี้โดยการ สังเกต ถ้าเราพบว่าร่วงเล็กน้อยก็ไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหาสำคัญแต่ถ้าเราพบเล็กน้อยแล้วเรายังประมาท เราอาจจะเกิดความเสียหายได้เราก็ต้องติดตามโดยการสำรวจ ถ้าเราคิดว่า เราไม่ต้องการให้มีการหลุดร่วงเราก็จะต้องใช้ปัจจัยจากเดือนที่1มาเพิ่มเติมในเดือนที่2นั่นเป็นประเด็นคือการให้ความสมบูรณ์ของ ทาง ใบและผลโดยตรงส่วนกรณีของทางระบบราก จากเดือนที่1นะครับเดือนที่1นั้น เราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ บวกกับ 1500 ยาร่าไนตราบอน หรือเราจะใช้ในส่วนของอาหารเสริม กลุ่ม TK ซอย 5 และ เซอร์คอน ร่วมไปกับปุ๋ยทางระบบน้ำหรือยูเรียก็ได้ อันนี้ก็คือจะครบถ้วน พอเข้าเดือนที่2สูตรปุ๋ยที่เราควรจะใช้ก็จะเป็นสูตรเสมอ นะครับ จะเป็นยาร่า หรือจะเป็นในส่วนของคนเขียว กรณีของการใช้ปุ๋ยตรงนี้ทำไมต้องสูตรเสมอเพราะว่า กรณีของความต้องการในการช่วยในการสร้างเมล็ดยังมีอยู่ กรณีของไนโตรเจนก็ต้องการเพิ่มขึ้น ส่วนของการพัฒนาในเรื่องของ ทางใบ และผลยังคง เปลี่ยนมาเป็นปัจจัยที่เสริมการเจริญเติบโตตามภาวะปกติ อย่างเช่นกรณีปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ อาหารเสริมก็จะเป็นอาหารเสริม8ชนิดอย่างเช่น TSSP Micromic F TSSP เป็นของ Apply Chem Micromic F เป็นของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรคูวัตนะครับของเอราวันเทรนเนอร์ของเทคโนคอปอันนี้ก็คืออาหารเสริมที่เราจะช่วยไปร่วมกับปุ๋ย ส่วนกรณีของปัจจัยอื่นๆนั้นท่านก็สามารถจะดูได้ นี่คือปัจจัยหลักที่มีความจำเป็น เพราะว่าผลเขาก็ดีแล้วแต่ถ้าหากว่าท่านไปพบนะครับว่าสีผิวของผลลำไยของท่านยังไม่ดีพอ สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเติมก็จะเป็นในเรื่องของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนหรือจะเป็นกลุ่ม amino acid อะโทนิก กรณีช่วงที่จะเห็นการพัฒนาผลไม่ดีเท่าที่ควรอะโทนิกเราจะต้องเพิ่มเป็น100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร จากในเดือนที่1เราใช้50 ซีซีพอเราพบว่าจะมีการสลัดผลหรือผลเริ่มร่วงเราก็จะใช้อัตราที่100 ซีซี เสริมเข้าไปในปัจจัยพ่นบำรุงทั้งใบและผลเราจะเห็นการพัฒนาอย่างรวดเร็วก็คือสีผิวที่จะเป็นไคลน้ำตาลก็จะหายไป ลักษณะใบก็จะสดใสในเดือนที่2นี้เป็นเดือนที่เราต้องสังเกตด้วยนะครับว่า ใบของลำไยเราที่หลังจากผ่านกระบวนการทำสารมาเดือนที่1แล้วยังอาจจะมีอาการสลดเล็กๆน้อยๆก็จะต้องกลับมาสดใสขึ้น ลักษณะของใบเมื่อดีดตัวขึ้นมีความสดใสต้องไม่มีอาการขอบใบไหม้หรือขอบใบแห้ง อาการขอบใบไหม้หรือขอบใบแห้งอาจจะเป็นผลกระทบจากการให้สารในอัตราเข้มข้นก็ได้เกิดจากสภาพการขาดแคลนน้ำก็ได้เกิดจากการใช้ปัจจัยที่พ่นไปนะครับในการทำสารก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นแต่ อาการขอบใบไหม้ของเขาก็จะหยุด เพราะว่าเราพ่นสารกำจัดเชื้อรามาแล้วแล้วใบก็จะต้องดีดตัวขึ้นสดใสขึ้นนี่คือการจัดการในเดือนที่2หลังจากนั้นเราก็เข้าย่างเข้าสู่เดือนที่3ในเดือนที่3นั้นเป็นเดือนที่มีสาระสำคัญนะครับเพราะการพัฒนาของผลจะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่เราจะเห็นก็คือผลลำไยจะมีการพัฒนาขึ้นเราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับจากสีเขียวสดใสอาจจะมีใครเป็นสีน้ำตาลเป็นอยู่ตามส่วนของผลอ่อนไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติอันนี้เป็นเรื่องปกติที่ต้องทำความเข้าใจ ว่าพอเริ่มเดือนที่3นั้นเขาจะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีความต้องการอาหารและพลังงานสูงเพราะฉะนั้นในเดือนที่3เราก็จะมีการใส่ปุ๋ยปุ๋ยนั้นก็จะเปลี่ยนสูตรมาเป็น 15 5 20 หรือ 15 9 20 15 5 20 คนเขียว 15 9 20 เป็นของบริษัทยาร่าประเทศไทย ก่อนนี้ล่ะ เราอาจจะใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งก็ได้นะครับหรืออีกสูตรหนึ่งคือ 12 11 18 12 11 18 แล้วก็มาเป็น 15 9 20 หลังจากนั้นอาหารเสริมทางดินเราก็ยังคงยึดเป็นตัวหลักเดิมคือ TK ซอย 5 ร่วมกับเซอร์คอน ให้ทางดินกรณีของปุ๋ยอินทรีย์ท่านให้ได้เลยครับไม่ต้องไปวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้น ประเด็นตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าหลายท่านจะมีคำพูดว่าล้างสาร กรณีของการล้างสารนั้นเป็นความหมายของพี่น้องเกษตรกรที่ได้พูดไว้เพื่อที่จะให้การสารเสื่อมสภาพจริงๆแล้วไม่เกี่ยวข้องกันนะครับจริงๆสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติก็คือการกระตุ้นหรือการพัฒนาระบบราก เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ใช้ฮิวมิกใช้ TK ซอย 5 เซอร์คอนนะครับในการไปปรับสภาพหรือตระกูลกลุ่มฮิวมิกต่างๆได้ทั้งนั้น ส่วนของทางใบนะครับเราก็จะมีการพัฒนาทางใบตามภาวะปกติ คือการเพิ่มคุณภาพ สาหร่ายอะมิโนก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการขยายขนาดผล ในลักษณะของเพิ่มคุณภาพของใบก็คือกลุ่มปุ๋ยทางใบธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เรา จะเห็นว่า ความนิยมในการพ่นทางใบนั้นค่อนข้างจะเริ่มเบาบางลงแต่ความจริงแล้วเป็นระยะที่ต้องการใช้ปัจจัยสูงมากในเดือนที่3สิ่งที่ผมต้องให้ความสำคัญตรงนี้ก็คือ การพัฒนาของเปลือกจะต้อง ดีขึ้น เพราะว่าถ้าหากว่าเราดูแลไม่ดีพอพลังงานไม่พอการพัฒนาผลไม่ดีผลแคละแกนผลจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลหนักขึ้นแดงขึ้น นั่นหมายความว่าเปลือกเขาจะบาง พอไปถึงช่วงปลายเดือนที่3ย่างเข้าสู่ต้นเดือนที่4อัตราการขยายของเนื้อจะรวดเร็วมากก็จะทำให้เกิดอาการเปลือกแตกได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการพ่นปัจจัยทางใบ สามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้ทั้งใบได้รับอาหารและพลังงานแล้วเปลือกของลำไยซึ่งก็จะมีความหนาขึ้นโดยเฉพาะในช่วงนี้ กรณีของการใช้ปัจจัยอาจจะเป็นแคลเซียมโบรอนก็ได้คือผมให้เข้าใจประเด็นตรงนี้ก่อนนะครับว่าลำไย หรือพืชอื่นๆถ้าเราจะบำรุงเราก็ใช้แคลเซียมโบรอนได้ตลอด แต่ถ้าเราจะป้องกันร่วงเราต้องใช้แคลเซียมเดียว เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้ท่านอาจจะเลือกใช้อีกวิธีการหนึ่งนอกจากแคลเซียมโบรอนแล้วท่านก็ใช้แคลเซียมเดียวและโบรอนเดียว ก็สามารถที่จะเลือกนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันประเด็นหลักสำคัญนะครับคือถ้าเราให้ปัจจัยได้ถูกต้องดีมาจากเดือนที่2เขาก็จะมาช่วยในเรื่องของการพัฒนาการเจริญเติบโตของผลในเดือนที่3และเดือนที่3นี้ก็จะเป็นเรื่องของอัตราการขยายขนาดของผลอย่างรวดเร็วทั้งเปลือกนะครับแล้วก็ทั้งในส่วนของเมล็ดแล้วก็ในส่วนของเนื้อ ทีนี้ประเด็นมันจะมีอยู่ตรงจุดสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกระบวนการตัดแต่งหรือการ ลดปริมาณจำนวนผลในช่อ ถ้าในกรณีเรื่องนี้จะต้องเข้าใจนะครับว่าการประเมินการปริมาณผล กับคุณภาพของใบเป็นเรื่องของการเทคนิคส่วนที่หนึ่ง คือเราจะตัดแต่งเหลือผลเท่าไหร่ ให้สัมพันธ์กับขนาดของใบ แต่เราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่า ผลที่อยู่ในช่อนั้น บางครั้งเนี่ยมันจะเป็นสองรุ่น บางครั้งอาจจะเป็นรุ่นเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องให้ เหลือปริมาณผลอยู่เป็นรุ่นเดียวเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวได้พร้อมกัน การตัดแต่งเป็นเรื่องสำคัญที่ช่วยในเรื่องของให้ผลนั้น มีขนาดใหญ่เจริญเติบโตได้ดีส่วนที่1ส่วนที่2ยังช่วยแก้ปัญหาในเรื่องแรงกดทับ เมื่อลำไยเข้าไปสู่เดือนที่4มันจะมีปัญหาแรงทับแรงกดเบียดเสียดสีอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดโรคผลเน่าได้ เพราะฉะนั้นในการตัดแต่งในเดือนที่3นี้จะเป็นส่วนช่วย อีกทิศทางหนึ่งในการที่จะไปลดความเสียหาย การดูแลที่สำคัญต่อมาก็คือเรื่องของน้ำ การบริหารจัดการน้ำนับว่ามีความสำคัญมากเป็นช่วงที่เราจะต้องส่งเสริมให้ลำไยได้รับน้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อที่จะละลาย ธาตุอาหารทางดิน และก็ขึ้นสู่ใบ ส่วนของใบและผลก็จะได้รับในธาตุอาหารก็ใบก็จะผลิตพลังงานและก็ส่งต่อไปที่ผลโดยตรง ดังนั้นการเพิ่มปริมาณการให้น้ำก็จะมากขึ้นยิ่งถ้าหากว่าเป็นกรณีลำไยที่ไปผ่านกระทบหนาวเย็น ยิ่งจะต้องเปลี่ยน คือบางท่านนั้นอาจจะมีระดับของการให้น้ำที่แตกต่างกัน อย่างเช่นปกติ ในระยะ ฝนเราอาจจะไม่ต้องให้แต่ถ้าฝนทิ้งช่วง สัก3 วัน 4 วันเราก็ต้องให้ ถ้าเป็นภาวะในช่วงที่มีอากาศร้อนแห้งแล้งหรือหนาวเย็น ยิ่งถ้าหนาวเย็นเท่าไหร่เราก็จะต้องอาจจะปรับเปลี่ยนมาเป็นวันเว้นวัน นี่คือการดูแลส่วนของศัตรูพืชนะครับในระยะเดือนที่3นั้น อาจจะยังเบาบางอยู่เพราะว่าลำไยยังไม่มีความหวานลำไยจะไปเริ่มมีความหวานก็เดือนที่4หรืออาจจะปลายเดือนที่3เข้าเดือนที่4ดังนั้นพอเราย่างก้าวเข้าสู่ช่วงของเดือนที่4ซึ่งเป็นระยะของการสุกแก่หลังดอกบาน สิ่งที่จะเป็นการเจริญเติบโตของลำไยก็คือเรื่องของการขยายขนาดของเนื้ออย่างรวดเร็ว การเพิ่มความหวานการเปลี่ยนสีของผิวภายนอก กลุ่มปัจจัยนะครับที่เรายังคงต้องนำมาใช้ในการเสริมการเจริญเติบโตจริงๆแล้วทางหลักก็คือมาจากทางระบบราก ก็คือการเพิ่มปริมาณน้ำให้มากขึ้นการใส่ปุ๋ยบำรุงซึ่งในการใส่บำรุงนั้นท่านอาจจะมีความสับสนกันอยู่นิดนึงตรงที่ว่าควรจะใช้สูตรอะไร เราเลือกได้ครับ10 10 30 ยาร่า จะเป็น13 13 21 ก็ได้ ทีนี้ประเด็น2ตัวเนี้ย ท่านอาจจะเลือกตรงไหนอยู่ที่ดุลพินิจอีกทีหนึ่ง อย่างกรณีของลำไยที่อยู่ในสภาวะ ของการต้องการขยายขนาดผล เราก็อาจจะใช้15 9 20 ต่อไป จนกระทั่งถึงวันเก็บเกี่ยวก็ได้อีกเช่นเดียวกัน ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้สูตร10 10 30 หรือในกรณีที่ท่านเลือกใช้13 13 21 ท่านก็ใช้ได้จนกระทั่งถึงวันเก็บเกี่ยวเช่นเดียวกัน หรือจะเป็น15 5 20 ก็สามารถที่จะใช้ไปจนถึงวันเก็บเกี่ยวได้อีกเช่นเดียวกันนะครับนี่คือความเข้าใจว่าปุ๋ยก็คือการเติมธาตุอาหารลงไปในดินไม่ใช่ว่าจะมีผลต่อการบังคับ เพียงแต่ว่าในกรณีของกรณี13 13 21เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของปุ๋ยคลอไรด์ที่อาจจะไปเพิ่มความแห้งของเนื้อ หรือความกรอบ ประเด็นกรณีบางท่านอาจจะเลือกเอา 10 10 30 ก็ใช้ได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะว่า 10 10 30 เป็นปุ๋ยซัลเฟต ซึ่งก็จะให้ผลในการที่นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นในกรณีเดือนที่ 4 เราก็จะ มีการให้ปุ๋ยในสูตรที่จากเดือนที่ 3 ต่อมาเดือนที่ 4 หรือกรณีอาจจะปรับเปลี่ยนสูตรได้มาเป็น 13 13 21 ก็ได้ ส่วนของทางใบเราแนะนำว่าในผลงานศึกษาวิจัยที่เราได้ดำเนินการศึกษามานะครับ ในการเร่งการพัฒนาของผลลำไยการเพิ่มคุณภาพการสุกแก่สีผิว เราก็จะเน้นในส่วนของ อาจจะเป็นความแตกต่างก็คือ 7 24 34 5 25 30 หรือมามีโกล 6 32 35 ซึ่งจากผลงานวิจัยของเราเราใช้มามีโกล 6 32 35 1 กิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตร อาโทนิกครับก็ใช้ที่อัตรา 100 ซีซี 100 ซีซี กรณีของอาหารเสริมก็ยังคงใช้ในลักษณะ สูตรรวมก็ได้ หรือท่านอาจจะใช้ในส่วนของแคลเซียมเดียว โบรอนเดียว ก็ได้อีกเช่นเดียวกัน ถามว่าทำไมถึงใช้2ตัวนี้เพราะโบรอนก็ต้องการเพิ่มขึ้น แคลเซียมก็ต้องการผลแตก เพราะฉะนั้นในเดือนที่ 4 ท่านอาจจะใช้แคลเซียมเดียวและโบรอนเดียว เช่นโมฟรุตโวโนแคลแคลสีศูนย์ร่วมกับนิป ส่วนต่อมานะครับในเรื่องของการป้องกัน การเกิดระบาดของโรคเพราะลำไยเริ่มมีความหวานแล้ว สิ่งที่เราต้องให้ก็คือการป้องกันโรคผลเน่าก็จะมีเบลคุด มีบวกกับคาเบนดาซิม หรือจะเป็น ตัวกลุ่มแอนทาโคลนหรือจะเป็นมาทันเนบ คือในกลุ่มเชื้อราท่านใช้ได้ในเชิงป้องกันทั้งหมด ในขณะเดียวกันถ้าหากว่า มีการระบาดเพิ่มขึ้นในรอบๆพื้นที่เราก็อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพอย่างเช่นตาติโวหรือพาบินนาติโวเป็นของไบเออร์พาบินเป็นของเจียไตถ้าเราจะใช้ตัวเดิมนะครับก็เป็นฟลินแอนทาโคนของไบเออร์ก็ได้หรือจะเป็นเบลคุดบวกไพลิซานเป็นเบลคุดบวกคาเบนดาซิมก็ได้ แต่ว่าเราจะสังเกตนะครับว่ากรณีของการควบคุมโรคเราจะใช้ยา2กลุ่มคือสัมผัสกับดูดซึม ในส่วนของแมลงในช่วงเดือนนี้จะมีแค่ในเรื่องของผีเสื้อมวลหวานเราก็มีโปรเอ็กซิส จากบริษัทอลิสตา นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ควบคุมผีเสื้อมวลหวานได้และก็ปลอดภัยสบายใจไม่ได้ปัญหาเรื่องการตกค้างก็จะไม่เกิดขึ้น ประเด็นต่อมา ในส่วนของสีผิว คือกรณีของสีผิวการป้องกันไฟทอปธอร่า ผมแนะนำให้ใช้ในเรื่องของกลุ่มฟอสไฟต์ ที่เรามีงานวิจัยยืนยันผลได้อย่างดีมีประสิทธิภาพแล้วก็เพิ่มคุณภาพทั้งใบทั้งผล นั่นก็คือตัวฟอสคอปเคของเจียไตหรือจะเป็นฟอสไซ 2008 ฟอสลี่600นะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่ เราควรจะใช้ตลอด เมื่อลำไยผ่านเข้าเดือนที่4ตลอดทั้งเดือน ถามว่ามันเป็นผลกระทบข้อเสียไหมไม่มีครับอัตราที่ใช้ก็คือ300ซีซีต่อน้ำ200ลิตร ประเด็นของเดือนที่4จะมีข้อสังเกตอยู่เรื่องหนึ่งก็คือพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่ผ่านกระบวนการดูแลมาในเดือนที่3ไม่ดี ครั้นพอเข้าเดือนที่4ลำไยไม่โตใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้ว เดือนที่4ก็เท่ากับเดือนที่5ของผลลำไยหลังจากทำสารหรือเดือนที่6พอท่านเห็นการพัฒนาผลไม่ดีท่านตกใจก็ไปเร่ง เร่งก็คือเร่งทั้งน้ำเร่งทั้งปัจจัยทางดินเร่งเต็มที่ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นลำไยก็มีอัตราการขยายของเนื้ออย่างรวดเร็วก็ทำให้เกิดอาการผลแตกได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมถึงอยากจะอธิบายว่าการเร่งปัจจัยทางดินทางน้ำเนี่ยจะต้องมาจากเดือนที่3แล้วถ้าเราจะมาเร่งในเดือนที่4เพื่อป้องกันปัญหาเราก็ไปเร่งในการพัฒนาที่ใบที่ผลโดยตรง อย่างกรณีการขยายขนาดของผลสาหร่ายอะมิโนก็ยังคงนำมาใช้ได้นะครับอย่างต่อเนื่องจะเป็นสาหร่ายเดียวบวกอะมิโนต่างหาก ก็ได้ หรือจะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายที่บวกกับพลังงานในรูปของ amino acid มาแล้วก็ได้อีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็ไปโหมกันอยู่ใน ทางใบซะทางดินเราก็ยังคงให้ภาวะตามปกติไปจะเป็นในส่วนของ15 9 20 15 5 20 หรือ13 13 21 แต่สิ่งที่เราเพิ่มก็คือเพิ่มน้ำเข้าไปอาหารเสริมยังคงเป็นตัวเดิมครับยูเรีย TK ซอย5แล้วก็เซอร์คอนในการเพิ่มขนาดของผลเพิ่มป้องกันการแตกการหลุดร่วง แล้วเราไปมุ่งเน้นการเพิ่มคุณภาพที่ผลโดยตรงก็จะสามารถที่จะไป ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แต่ต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่ากระบวนการค้ำโยงการตกแต่งการลดการแรงเสียดสีจะเป็นแรงสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่จะไปลดความเสียหายของลำไยได้ในช่วงเดือนที่4หรือในช่วงการเก็บเกี่ยว ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วถ้าหากว่าในกรณีถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเรามีปัญหาด้านการตลาดเราจะยืดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวออกไปได้หรือไม่ เรื่องนี้เราก็มีคำตอบแต่ก็ติดตามในโอกาสต่อไปครับ และก็ฝากเรียนประชาสัมพันธ์เลยนะครับวันนี้วันศุกร์ช่วง 4 โมงเย็นโดยประมาณนะครับท่านก็ติดตามในการ Facebook Live ของ อารักขาพืชเจียตายได้ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ